มาแล้วครับมาแล้วครับการ์ตูนล้อการเมืองวันนี้พบกับชายกลางนะเจ้าครับ มัมป้าเนี่ยเขาไปทำบุญทำทานแหมใจบุญสุนทานตลอดตลอดเลยเอาละไปเริ่มกันที่เสียไทยรัฐกันเลยดีกว่า กีฬาโอลิมปิกก็เพิ่งจะผ่านไปแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีกีฬาประเภทหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นกีฬาสลายผู้ชุมนุม ฟังแล้วสยดสยองสยิมจีซะเหลือเกิน ดี เอส ไอ เขาไม่ได้มอบเหรียญทองนะครับแต่ว่าเขามอบกะโหลกทองให้กับผู้ที่ครองตำแหน่งนั่นก็คือสไนเปอร์เอาไปเลย อีมันน่าดีใจไหมล่ะเนี่ยได้กะโหลกทองแบบนี้ เอาใจช่วย ดี เอส ไอ สู้สู้ในการที่จะสอบสวนหาตัวผู้สั่งการมาลงโทษให้ได้เพราะว่าญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเขารอมาสองปีกว่าแล้วเอาใจช่วยนะครับสู้สู้ เอ้ยเยยโย ไปต่อกันที่อีกหนึ่งฉบับหนูนากับป้าแจ่มจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดดีกว่า กระตักกระตักฝ่ายค้านอภิปรายงบประมาณเรื่องข้าวเนี่ยเละเลย ข้าวอะไรหรออ้าวก็ข้าวเปลือกไงล่ะหนูนา อ้าวเหรอหนูนาคิดว่าเละเป็นข้าวต้มซะอีก <laughs> หมาหมา อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ข้าวต้มหลอกหนูนาเขาเรียกว่าเละเป็นโจ๊กต่างหากล่ะ <laughs> เอาละไปต่อกันที่มติชนรายวันคิวคนโดยอรุณวัชรสวัสดิ์กันต่อเลยนะเจ้าครับ กระแสการปรับการหลุดล่วงจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วงนี้มันก็ให้ได้ยินมาเป็นพักๆแล้วล่ะชายกลางเนี่ยก็เป็นห่วงแต่ท่านปลอดปลอดประสบสุรัตสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ท่านเนี่ยเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้เชียวล่ะแหมเรื่องมันก็เงียบมาหลายปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นห่วงเป็นห่วงท่านปลอดก็กลัวว่าไอ้กรณีที่ท่านเนี่ยอนุญาตให้เอกชนเข้าไปทำรีสอร์ท แล้วก็อนุญาตให้ส่งเสือไปต่างประเทศเนี่ยกลัวเสือมันจะกลับมาข่วนท่านเอากลายเป็น aftershock ให้ท่านหลุดจากเก้าอี้ ฟังแล้วสยิมกึ๋ยซะเหลือเกินเอาน่าชายกลางก็แค่แซวท่านปลอดขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะเจ้าครับ ปิดท้ายกันที่มติชนสุดสัปดาห์โดยอรุณวัชรสวัสดิ์เจ้าเดิมนะเจ้าครับ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับอภิปรายงบประมาณแต่ว่าศึกต่อไปนั่นก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจที่โจรมุมตึกอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยเตรียมที่จะเชือดรัฐบาลแต่แหมไม่ดูตัวซะเลยว่าตอนเนี้ยประชาชนเขาหนุนรัฐบาลเต็มที่และก็ไม่อยากให้มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอยากให้รัฐบาลทำงานต่อไปภายใต้การนำทัพของนางสาวยิ่งลักษณ์นายกสุดสวยของเรา จงเจงจงเจงเห็นเห็นกันอยู่คะแนนนิยมและก็โพลเนี่ยหนุนรัฐบาลกันเต็มที่โอ้โหขี่ช้างมาใหญ่ซะขนาดเนี่ยฝ่ายค้านยังจะกล้าทำอะไรอีกหรือ
ก็ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กัน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับรัฐบาลนายกปูระวังจะโดนมิใช่น้อยนะเจ้าครับเวลาหมดหมดเวลาแล้ววันนี้ชายกลางก็ต้องรีบจรลีไปและลาและสวีดัสสวัสดีเจ้าครับ